สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ 10 ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยจะ อธิบาย ตัวอย่างที่ 10.5 นะครับ ว่าเราเอาเรื่อง exergy กับ ตัวประสิทธิภาพตามกฎข้อที่2เนี่ยไปใช้งานจริงๆเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ ก็ดูตัวอย่างของ ตัวอย่าง 10.5 นี้นะครับ อันนี้เป็นตัวกังหันไอน้ำนะครับหุ้มฉนวน มีไอน้ำวิ่งเข้า1ทางนะครับ แล้วก็มีไอน้ำวิ่งออก2ทางนะครับ แล้วก็ให้งานออกมานะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เรามีก็คือไอน้ำที่เข้ามาเนี่ยอัตราการไหลเท่านี้นะครับ สภาวะทางเข้าก็3เมกะปาสคาล350 องศานะครับ ส่วนแรกที่ดึงออกไปใช้งานดึงออกไป 5 กิโลกรัมต่อวินาที ที่สภาวะ 0.5 เมกะปาสคาลแล้วก็อุณหภูมิ 200 นะครับ ส่วนที่เหลือ 25 กิโลกรัมต่อวินาทีเนี่ยออกไปในสภาวะ 15 กิโลปาสคาลแล้วก็คุณภาพ 90% นะครับ อันนี้ลงไปถึงสุญญากาศนะครับ เป็นแวคคัมไปละ โจทย์เขาให้หา exergy ต่อ 1 กิโลกรัมของไอ้น้ำที่ทางเข้าและทางออกทั้ง 2 จุด อันนี้คือแปลไทยเป็นไทยก็คืออันนี้เขาให้หา flow exergy ของไอ้น้ำณจุดที่ 1 2 และ 3 นะครับ เสร็จแล้วก็ให้หาประสิทธิภาพไอเซนโทปิก แล้วก็ประสิทธิภาพตามกฎข้อที่ 2 นะครับ ทีนี้ เอาอันแรกก่อนนะครับเขาให้หา flow exergy ณ สภาวะ 3 สภาวะคือทางเข้าแล้วก็ทางออก 2 จุด ในตอนที่เราจะหา flow exergy เนี่ยนิยามมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ก็คือ enthalpy ลบกับ T0S ณ สภาวะนั้นๆ เทียบกับ enthalpy ลบ T0S ณ สภาวะ dead state หรือว่าสิ่งแวดล้อม ในที่นี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า dead state คือความดันเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เราต้องรู้เองว่ามันคือความดัน 1 บรรยากาศ แล้วก็อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส นะครับ ที่สภาวะบรรยากาศคือ ประมาณ 101.325 กิโลปาสคาลเนี่ยนะครับ แล้วอุณหภูมิ 25 องศาเนี่ย เราต้องรู้เองว่า น้ำเนี่ยสารทำงานของเราคือน้ำเนี่ยมันจะมีสถานะเป็นของเหลวอัดตัว ถูกไหมครับ น้ำ 25 องศาความดันบรรยากาศเนี่ยมันเป็นของเหลวอัดตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัว H0 กับ S0 เนี่ยมันก็เลยจะเปิดมาได้เท่านี้นะครับ ลองไปเปิดตารางไอ้น้ำให้ดูนะครับ ตัว ตารางไอน้ำเนี่ยก็คืออันนี้นะครับ ที่ความดัน บรรยากาศแล้วก็อุณหภูมิ 25 องศาเนี่ยมันคืออันนี้นะครับเป็นของเหลวอัดตัวเราก็เลยใช้ ค่าคุณสมบัติณ อุณหภูมิเดียวกันแต่เป็นของเหลวอิ่มตัวเนี่ยแทนนะครับ อย่างตัวที่เราจะใช้คือ enthalpy กับ entropy ใช่ไหมครับ งั้นเราก็ต้องใช้ค่าอันนี้ 104 นี่นะครับ กับ 0.3673 เนี่ย มาใช้เป็น H0 กับ S0 นะครับก็คือ 2 ตัวนี้ ถัดไปณสภาวะทางเข้าเนี่ยมันความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่ามันน่าจะเป็น ไอร้อนยิ่งยวด นะครับ ที่ 3 เมกะปาสคาลใช่ไหมครับก็คือ 3,000 นะครับตัวนี้ แล้วอุณหภูมิเป็น 350 ก็คือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น enthalpy entropy มันก็เลยจะเป็นเท่านี้นะครับ 3,000 กว่ากับ 6.7 นะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้ เราก็แทนค่าในสูตรเนี่ยครับว่า flow exergy ณสภาวะที่ 1 เป็นเท่าไหร่ก็คำนวณมาได้เท่านี้นะครับ ความหมายของตรงนี้นี่ก็คือว่า ถ้าไอน้ำที่ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้เนี่ย วิ่งผ่านกังหันแล้วมันไปจบที่ dead state เนี่ย มันจะผลิตงานออกมาสูงสุดเนี่ยบนกระดาษเนี่ยในทางทฤษฎีเนี่ยมันสามารถมีศักยภาพในการผลิตงานได้สูงสุดเนี่ยเท่านี้นะครับ แต่ถามว่ามันวิ่งไปออกที่ dead state ไหมไม่ใช่มันวิ่งไปออกที่สภาวะที่ 2 กับที่ 3 นะครับ ก็สภาวะที่2เนี่ย flow exergy เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็สภาวะที่2เนี่ย ความดัน 500 ใช่ไหมครับอุณหภูมิ 200 เราก็ลองดูซิว่ามันยังเป็นไอ ร้อนยิ่งยวดอยู่หรือเปล่านะครับ ที่ 500 นะครับแล้วก็อุณหภูมิ 200 เนี่ย ยังเป็นไอร้อนยิ่งยวดอยู่เพราะนั้นก็ enthalpy entropy ก็มีค่าเท่านี้นะครับ 2,800 กับ 7 กว่าๆนะครับก็คืออันนี้กับอันนี้ เราก็คำนวณว่าflow exergy เป็นเท่าไหร่ ค่านี้หมายความว่าไงครับค่านี้หมายความว่าถ้าไอน้ำที่สภาวะนี้ ถูกทำให้ลงไปอยู่ ที่ dead state แล้วรีดงานออกมาเนี่ย ถ้าเรารีดได้นะครับเราจะรีดงานออกมาได้เท่านี้บนกระดาษนะครับศักยภาพ จะรีดออกมาได้เท่านี้นะครับ แต่เรารีดไหมเราไม่รีดเราจบแค่นี้แล้วเราก็เอาไอ้น้ำตัวนี้จ่ายไปที่อื่นต่อนะครับ ส่วนณทางออกอันที่3เนี่ย มันเป็นของผสมใช่ไหมครับเพราะมันมีค่า x มีค่าคุณภาพอยู่ เราก็ไปเปิดตาราง อิ่มตัวครับที่ความดัน 15 กิโลปาสคาลนะครับก็ เปิดตัวนี้ครับ แล้วก็ 15 กิโลปาสคาลนะครับ แล้วเราก็ไปเอา HF SFG นะครับกับ SF SFG เนี่ยมาคำนวณว่า H กับ S เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นของผสมอันนี้ ก็ข้ามขั้นตอนมาเลยนะครับ ไปคำนวณ ใช้ค่า x มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปก็ได้ว่า flow exergy คือศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดณสภาวะเนี้ย มีค่าเท่านี้นะครับ หมายความว่าถ้าเราเอาไอน้ำตรงนี้ ไปรีดงานออกมาจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ จะ ด้วยเครื่องยนต์คาร์โนหรืออะไรก็ตามเนี่ยรีดออกมาสูงสุดเนี่ยมันจะได้เท่านี้นะครับ ทีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาศักยภาพณขาเข้ากับศักยภาพณขาออกเนี่ยเอาจับมาลบกันหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าศักยภาพที่ตกค้างอยู่ในตัวกังหันเนี่ยศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดที่ตกค้างอยู่ในตัวกังหันเนี่ยก็จะมีค่า เท่าไหร่เราก็จะคำนวณได้นะครับ เราพักตรงนั้นไว้ก่อนนะครับทีนี้เราหา คำตอบให้กับคำถามแรกได้แล้วนะครับว่า flow exergy ณ 3 ตำแหน่งนี้เป็นเท่าไหร่ ถัดไป เราจะคำนวณหาประสิทธิภาพไอเซนโทรปิก ตัวนี้เราหาได้ไงครับ ตัวนี้เราก็หาได้จาก การคำนวณงานจริง 1 ครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็สมมุติว่า ทางออก 2 อันนี้ มันมีความดันเท่าเดิมแต่ว่ามี entropy เท่ากับทางเข้าเพื่อที่จะดูว่างาน isentropic เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็เอางานจริงกับงาน isentropic เนี่ยมาหารกันก็ได้ประสิทธิภาพ isentropic แล้วนะครับ เราก็เริ่มวิเคราะห์ตัวงานจริงก่อนนะอันนี้ก็มาจากสมดุล พลังงานธรรมดานะครับ อันนี้เราไม่ตั้งแบบเต็มๆแล้วนะครับเราไม่ตั้ง Q บวก MIHI ลบ MEHE ลบ W เท่ากับ 0 แล้วนะครับก็คือใส่เลย อันนี้มันหุ้มฉนวนใช่ไหมครับว่าไม่ต้องคิดเทอมความร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานก็เลยจะเท่ากับ delta H ระหว่างทางเข้ากับทางออกนะครับ เราก็แทนค่าที่เราเปิดตารางอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปปรากฏว่าได้งานจริงออกมาเป็น 20,000 นิดๆนะครับ 20,000 กิโลวัตต์ เสร็จแล้วเราก็จะต้องหา enthalpy ณจุดที่ 2 กับจุดที่ 3 ถ้ากังหันอันนี้ทำงานเป็น isentropic process นะครับ เราก็เริ่มต้นก่อนนะครับณทางออก 2 ถ้ามันมี entropy เท่ากับทางเข้าเนี่ยตอนนี้ทางเข้ามันมี entropy เท่านี้ใช่ไหมครับ 6.7 ถ้าทางออกต้องมี6 ถ้า entropy ทางออกต้องเป็น 6.7 ด้วยเนี่ย มันจะมี x เท่าไหร่นะครับคือทางออกเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันต้องเป็น ความดัน 15 กิโลปาสคาลได้และนี่คือนิยามตอนที่เราวิเคราะห์ประสิทธิภาพไอเซนโทรปิก ที่ 15 กิโลปาสคาล และ entropy เท่ากับ S1 เนี่ยนะครับ ไอน้ำณตำแหน่งที่ 2 จะมีคุณภาพ 0.98 นะครับของจริงมัน 0.9 เฉยๆใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็น isentropic เนี่ยณตำแหน่งนี้จะต้องเป็น 0.98 เราคำนวณหา enthalpy ทฤษฎีใหม่นะครับ enthalpy ถ้ามันเป็น isentropic ออกมา ก็เอา x ตัวนี้ไปใส่นะครับเราก็ได้ enthalpy ออกมาเป็นเท่านี้นะครับณตำแหน่งที่ 3 เราก็ทำคล้ายๆกันคือ ให้ entropy ณทางออกมันเท่ากับทางเข้านะครับหาว่า x isentropic เป็นเท่าไหร่ณตำแหน่งที่ 3 แล้วก็คำนวณออกมาให้ได้ว่า enthalpy ณตำแหน่งที่ 3 ถ้ามันเป็น isentropic มันจะมีค่าเท่านี้ คราวนี้เราก็คำนวณหางาน isentropic นะครับมันก็คือ delta H ระหว่างทางเข้าทางออกนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยน enthalpy ณทางออกเนี่ยให้มันเป็น enthalpy ถ้ามันทำงานเป็น isentropic นะครับเราก็จะได้ว่างานออกมาเป็นเท่านี้ งานจริง 20,000 นิดๆงาน isentropic 25,000 จับ 2 ตัวนี้หารกันก็เป็นประสิทธิภาพ isentropic นะครับงั้นเราก็ตอบ ถัดไปเราหาประสิทธิภาพตามกฎข้อที่ 2 ของกังหันนะครับก็คืองานจริง หารด้วยตัวศักยภาพที่มันทิ้งเอาไว้ ในตัวกังหันนะครับถามว่าศักยภาพที่ตัวกระแสการไหลมันทิ้งเอาไว้ให้ในตัวกังหันคือเท่าไหร่ ก็คือศักยภาพของไหลขาเข้า ลบด้วยศักยภาพของของไหลขาออก นะครับ งานจริงเราคำนวณมาแล้วเป็น 20,000 นะครับศักยภาพขาเข้าก็คือ m dot คูณ flow exergy ของขาเข้า ศักยภาพขาออกก็คือ m dot ของขาออกคูณกับ flow exergy ของขาออกนะครับก็เนื่องจากขาออกมันมี2ก็คิด2ตำแหน่งนะครับ ก็ คำนวณออกมาได้ก็ปรากฏว่าประสิทธิภาพตามกฎข้อที่2ก็ 0.81 เทอมนี้นะครับศักยภาพของ การผลิตงานสูงสุดของกังหันนี้เนี่ยถ้าเราคำนวณเฉพาะตัวหารข้างล่างนี้นะครับมันจะมีค่าเท่ากับ เท่านี้ครับ 24,000 นะเดี๋ยวอธิบาย ตัวไดอะแกรม2ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมทำเทียบไว้ให้เพราะว่ามันจะได้สื่อความหมายให้มันชัดเจนขึ้นนะครับว่าเรากำลังพิจารณาอะไรอยู่นะครับ อย่างถ้าเราพิจารณาสมดุลพลังงานเนี่ย ตามกฎข้อที่1ก็คือพลังงานเข้าต้องเท่ากับพลังงานออกถูกไหมครับ พลังงานที่เข้ามาเนี่ยก็คือตัวm dot ขาเข้าคูณกับ enthalpy ขาเข้านั่นแหละนะครับมันจะได้เท่านี้นะครับ พลังงานที่ไหลเข้ามาเนี่ยไหลเข้ามาในอัตรา 93,000 กิโลวัตต์ ขาออกมันไปไหนบ้าง ขาออกตัวแรกก็คือเป็นงานที่เอาไปใช้ประโยชน์ก็คืองานจริงที่เราคำนวณได้นั่นแหละครับก็คือ 20,000 ส่วนไอน้ำที่ออกอีก2ตัวมันก็จะมีพลังงานติดตัวมันออกไปด้วยใช่ไหมครับที่เราไม่ได้เอามาผลิตงานเนี่ยไอน้ำขาออกณตำแหน่งที่2ก็จะมีพลังงานติดตัวมันไปในอัตรา 14,000 ไอน้ำที่ออกไปในตำแหน่งที่3ก็จะมีพลังงานติดตัวมันไป 59,000 กิโลวัตต์นะครับ แล้วสมดุลพลังงานเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยซ้ายกับขวาเข้ากับออกเนี่ยมันต้องสมดุลกันเสมอเข้ามาแล้วไปผลิตงานได้เท่าไหร่ แล้วหลงเหลือติดออกไปกับกระแสการไหลของมวลได้เท่าไหร่ต้องสมดุลกันระหว่างทางเข้าทางออก ตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือ m.h2 นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือ m.3h3 นะครับอันนี้ก็คำนวณตรงไปตรงมา ทีนี้ในมุมมองของ exergy นี่เราดูยังไงนะครับ เวลาเราดูสมดุล exergy เนี่ยเราจะดู flow ของการไหลของศักยภาพในการผลิตงาน หมายความว่าจริงๆตัว flow diagram ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุตินะครับก็คือเรากำลังดูกระแสการไหลของศักยภาพในการผลิตงานว่าอ่ะณกระบวนการ1-1เนี่ย เรามีศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดเท่าไหร่ แล้วจริงๆเราไปผลิตงานจริงเท่าไหร่เราทิ้งมันไปเท่าไหร่นะครับ อย่างในกรณีตัวอย่างนี้เนี่ย ตัวศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดของกังหันตัวนี้เนี่ยมันก็คือท่อนนี้ครับคือท่อนนี้ ขาเข้าเนี่ย ดูรูปนะครับขาเข้าเนี่ยมันมีศักยภาพในการผลิตงานเท่าไหร่ ขาออก2ตำแหน่งมีศักยภาพในการผลิตงานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นศักยภาพที่หลงเหลืออยู่ในตัวกังหันก็คือผลต่างของศักยภาพทางเข้ากับทางออก นะครับ ซึ่ง พอเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีค่า 24,000 หมายความว่าที่สภาวะการทำงานอันนี้ บนกระดาษหรือว่าทางทฤษฎีเนี่ยกังหันอันนี้จะผลิตงานย้อนกลับได้หรืองานสูงสุดออกมาเนี่ยได้ 24,000 แต่จริงๆแล้วเราผลิตงานออกมาได้ 20,000 ก็หมายความว่าเราทิ้งศักยภาพ ไป 4,400 หรือ 4,500 ประมาณนะครับ งั้นวิธีทำความเข้าใจตัว Exergy Flow Diagram ก็คือดูอย่างนี้นะครับก็คือเป็นกระแส หรือว่าเป็นสมดุลของศักยภาพในการผลิตงาน สูงสุดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราคำนวณ ด้วยการ สมมติตัวนี้จริงๆตัวนี้ก็คือตัว I นะครับตัว irreversibility หรือว่าตัวความย้อนกลับไม่ได้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็คือผลต่างระหว่าง งานสูงสุดหรืองานย้อนกลับได้ลบด้วยงานจริงหรืองานย้อนกลับไม่ได้ นะครับ คือทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันหมดแล้วครับที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยทีนี้เรามองให้ออกว่าตัวไหนคือตัวไหนนะครับ งั้นตัวอย่างนี้ก็จะอธิบายเท่านี้นะครับครั้งต่อไปก็จะเริ่มอธิบายตัวอย่างถัดไป